อืม อืม โอ้มันทิ่มตานะลูก ลองมันทิ่มตาลูก นี่ฝั่งนี้ทำไมเขาดูแบบเรียบร้อยจังเลยนะ ฝั่งนู้นมันดู เรียบๆเลย ร่มมงร่มไม้หายไปไหนหมด ฝั่งนู้นนะ เอ้ยโนบอกนอนก่อน สบายใจ โนนอนสบายใจ ลำพูนหมามาลำพูน นี่โนลูกมาฝั่งนี้ดิ เนี่ยลูกก็ลงไปเล่นฝั่งนู้นถึงได้ โอ้ อะไรขนาดนั้น ดู โนบอกโนจะเอาจอมปลวกไปเล่นกัน ฝั่งนู้นก็เสียงไม้ก็ก็แก๊กๆอยู่ อืม อืม ไปแล้ว ชื่นไปหา ไปหาปีนเลยชื่นอ่ะ เฮ้ยมีต้นไผ่ด้วยว่ะ เออชื่นไม่กินไผ่อะลูก
มีมีมีไฟหลาม
ไผ่น้ำเหรอ อ๋อนี่ไผ่น้ำ ธรรมชาติดีนะ ต้นไม้ก็ยืด ยืดยาวไว้โอ้ไม่กล้ากินน้ำเยอะ อืม แต่มันธรรมชาติดีนะมีเสียงนกเสียง อืม ชื่นไม่กล้ากินอุ้ยโนมาแล้วพัดเหรอปิดพัดเหรอปิด ปิด พัดแล้วดิ เอามูลออกมาทางนี้วะนี่ โอ้ย เนาะ โกงดาเลย ติดแล้วนะติดแล้วเอาเอาเอา เอาอะไรอะไรอะไรแย่ตูดโอ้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 อะไรแย่ตูดหนูนะลูก กลับไปฝั่งเดิม เออโอ้ยดไปหมดเอง เร็ว เอ๊ะ มันก็ปล่อยในวิ่งในป่าจะขนาดไหนนะ อืมอืมอืมเตะโซ่เลย มันใส่โซ่ น้องไม่เคยโดน ไม่ได้มันขี่ช้างแก่ เออ
อืมกี่กี่กันเว้ย
อ๋อคันใหญ่ใช่ไหม แต่ว่าวันนี้ครั้งแรกเองนะที่แบบ หลายหลายครั้งแล้ว
มันก็ชิน
ไม่แต่อันนี้แบบว่ามันมันเป็นจังหวะแบบว่าเจอคนด้วยเนาะ แบบว่าเราขี่มาพอดี
อืม
ก็จะไปทางไหนเจ๊ก็จะวิ่งออกไปเราก็จะขี่เข้ามา
ที่คุณต้องถามควานหัวนี่พาวิ่งวิ่งบ่อย
ไม่แต่วันนั้นก็โดนแล้วรอบนึงไงตอนที่ขับตามหลังอ่ะ
เย้
เกือบขิดแล้วรอบนึง
เย
วันนี้มาปะทะกันอีก
้
แล้ววันนี้ก็อะไรขึ้น
เอา ไปแล้วไปแล้ว
โต
ไปแล้วเจ้ไปแล้ว
ก็ไม่ตาม
เจ้ไปไหนน่ะ โอ้ยฉันหนีลูกฉันก่อน เอาเอาเอาโนเอา เอา เจ้หนีแล้วดูโน โอ้ดูโนสิ โอ้ย แม่รอหนูด้วยดูโอ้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  โอ้ โอ้ โอ้โอ้พี่น้องโอ้ โอ้แม่รอหนูด้วยเอาแล้วครับ พันโอ้ตดแตก ก็จะสงสารก็สงสารนะ แต่ตดแตกก็ตดแตกนะ เอาเอา ยังไงเอามันยังไง อะไรยังไงเอา อะไร เอาเครียดแล้วโอ้เอายังไง ยังไง เอายังไงเอา อืม โอ้มาแล้วมาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้วนุ่น แม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็มานุ่น อืม อืมเอาแต่ใจมากเลยด้วย คือชื่อเรานิ่งมากเลยพี่ชื่น พี่ชื่อเราไม่ทำอะไรเลยครับแบบ นิ่งมากเลยนะพี่ชื่น
หอมนี่ทำไมหอมเลย
เออ กินสบาย
น่า
อืมกินแล้ว หากินยาหรอ
เป็นไงคะจังหวะนั้น
กลัวมากครับ
เจอแล้วทำยังไง
น่ากลัวครับ
กลัว
น่ากลัว
กลัวอะไร
มันไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอช้าง
กลัวอะไรกลัวแบบไม่มีความสุขอย่างนี้เหรอ
ไม่ครับกลัวมัน
ตะเลิด
มุดป่า
อ๋อ
โอ้มาแล้ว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 หญิงเข้ามาแล้วนั่นน่ะ อืม อืมแม่มาแล้ว ดูเหนียง
ถ้าพามุดป่า
ดูเหนียงดูเหนียง
มันอะไรนะ
อืมดูเหนียงนาย
โดนต้นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ออกได้ไหมลูกนะฮะ
ทำไมว่าทางไหน
ติดเยอะไหมน่ะ
น้ำลาย
แล้วเรา
มันมาหอย
ปิดพันเหรอปิด อันนี้พันอยู่จำขาเลย เอาออกเลยวะ โอ้ พันจำขาเลยนี่
ไม่เจอครับ ตั้งแต่
อืม เออ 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 ยังก็ฟังเลยลูกยังมา อืม เออ อันนี้ก็ลำพูน นิ่งครับ เออ ชื่นกินดีว่ะ ชื่นนิ่งๆเลย
อย่างอย่างตัวไงคุณแล้ว
อืมอ๋ออย่า อย่าอย่าเจล่ำ ออกมาลูกเร็ว
เร็วนี่
ถอยลูกถอย พันน่ะเองเนี่ยโอ้ย มา
ถอยมา
ถอยเลยถอย
มามา มามา มามามาแน่มาไปนะ
อ่า
มา มา มามา มามามา ถอยมา
มาหันมาแล้ว
ถอยมา
เออถอยมาเออถอยเออ
ถอยมาลูก
โอ้ย
ไม่ใช่ไรถอยมา
แล้วไม้แทงตูดแล้ว เออ เออถอยแล้วถอยแล้วเออ เออ
มานี่มานี่
อืม
เฮ้ย ถอย ถอยมา
เดี๋ยวเราจะแก้กันนะครับผมแป๊บนึง